สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้พบกันที่กลางไร่กลางนานะครับผม มามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแปลงนาข้าว พันกขเก้าห้านะครับผมที่บางปะอินนะครับ ก็สวยมากครับวันนี้ก็มีการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดทั้งเชื้อราทั้งหนอนนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นรอบรองสุดท้ายนะครับผมแต่จริงๆตั้งใจสุดท้ายแล้วนะฮะแต่ว่า เผื่อมี อะไรพิเศษเข้ามานะครับผมก็จะทำการฉีดพ่นอีกนะครับผมก็มีโอกาสมานะครับผมแล้วก็เลย มีท่านหนึ่งนะครับผมที่ถามผมเข้ามานะครับว่า ในในช่องเนาะถามเข้ามาในช่องในคอมเมนต์นะครับว่าตัวอีสไบออนเป็นเป็นเป็นยังไงนะครับผมก็ก็วันนี้ได้ฉีดด้วยครับก็เลยมีโอกาสนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผม นี่นะครับคือ ขวดอีสไบออนอันนี้ขนาดหนึ่งลิตรนะครับผม นะนี่ขนาดหนึ่งลิตรเนาะนะครับผมก็เป็นของบริษัทซินเจนทานะครับผมตรงนี้นะครับผมจะเขียนบอกว่าเป็นอะมิโนเพปไทด์นะครับผม หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น inorganic นะครับผมอีก สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือคือตัวนี้คือเป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีใบ ไอโฟมหรือมาตรฐานออร์แกนิก นะครับของต่างประเทศรับรองเลยนะครับผมเนี่ยฮะขวดก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้อันนี้เป็นขวดรุ่นใหม่นะครับคอยาวๆอย่างเงี้ยคอยาวๆอย่างนี้ นะครับตัวทีมันหนักนะครับกิโลกว่านะครับผมถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นเก่านะฮะก็จะเป็นคอคอสั้นๆนะครับผมคอสั้นๆตั้งๆเนาะอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผมก็จะคอยาวจริงๆก็เหมือนกันนั่นแหละครับผม นี่นะครับคืออีสไบออนขวดเนี้ยหนึ่งลิตรเนี่ยก็ถ้าถ้าให้ผมใช้นะผมก็แนะนำใช้อยู่ที่สามสิบ สามสิบไร่นะครับผมเนาะใครที่ข้าวไม่ดีเลยข้าวอานยาอานปุ๋ยต่างๆที่มันไม่ยอมกินปุ๋ยกินอะไรก็ใส่ไปสักยี่สิบ ยี่สิบห้าไร่นะครับแต่ตัวนี้คือฉีดในระยะปกติที่ข้าวงามดีอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำไปที่ประมาณสามสิบไร่นะครับผมพอดีมันหนักนะครับผมหนักกิโลกว่าเลยนะมันเป็นมันเป็นอะมิโนเนาะแล้วมันเป็นก็คล้ายๆกับพวกปุ๋ยนะครับผมก็เลยหนักเนาะนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้มาแนะนำเนาะจริงๆวันนี้มาอัปเดตนะครับผมข้าวสำหรับเก้าห้าเองนะครับผมก็จะเป็นข้าวที่อ่า หนึ่งร้อยวันนะครับผมเนาะก็ก็ถือว่าเป็นข้าวที่ใหญ่มากนะครับสูงมากเนี่ยผมยืนอยู่บนคันนาเลยนะนะครับผมนี่ยังระดับเอวนะครับผมลงไปลุยนะครับคนที่ฉีดนะครับผมก็คือมีแตะหน้าอกเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างที่ใหญ่โตสูงมากนะครับผมเนาะนี่เลยนะครับผมก็มีโอกาสได้มาดูมาเยี่ยมมาชมนะครับผมส่วนอันนี้คือ อ่าซุปเปอร์ดีดนะครับผมเนาะ <laughs> หางใหญ่หางยาวนะครับผมเนาะขออนุญาตทำการทำลาย ก่อนที่มันจะรุกรามนะครับผมเนาะเป็นซุปเปอร์ดีดนี่นะครับผมเอาออกให้เลย นะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้มีเรื่องราวสั้นๆมาอัปเดตกันนะครับผมเนาะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาสงสัยเนาะนะครับผมก็สอบถามกันพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับสำหรับ เก้าสิบห้า นะครับผมรุ่นนี้มันจะจริงๆไม่ใช่รุ่นนี้ครับผมเป็นพันธุ์ข้าวที่ค่อนข้างกินปุ๋ยเก่งเนาะนะครับผมอันนี้แนะนำเพิ่มเติมเป็นข้าวที่กินปุ๋ยค่อนข้างเก่งนะถ้าท่านใดทำอยู่นะครับผมก็ในเรื่องการใส่ปุ๋ยจะต้องหนักมือหน่อยแล้วก็จะชอบขาดธาตุซิงค์นะครับผมเนาะพันธุ์นี้นะครับผมจึงจำเป็นต้องมีการเติมทั้งอะมิโนทั้งซิงค์อยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นใบเขียวสมบูรณ์อยู่นะครับผมแล้วเป็นพันธุ์ข้าวที่ใบใหญ่มากนะเห็นไหมฮะมันก็เลยต้องดูแลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับออกใต้ใบครับพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวพอรวงสุกมาจะสวยมากครับสวยมากๆเลยนะฮะมันจะรวงใหญ่ครับผมรวงใหญ่เมล็ดใหญ่เลยนะครับผมนี่ขนาดออกมาใหม่ๆเนาะ ดูครับโอ้โหรวงสวยมากก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ข้าวที่น่าสนใจครับผมท่านใดที่ทำอยู่เนาะแต่บางที่นะครับผมจริงๆมันก็อ่อนแอต่อโรคนะฮะพวกจุดพวกไหม้ต่างๆนะครับผมก็ค่อนข้างอ่อนแอแต่ถ้าเราดูแลถูกดูแลทันนะครับผมก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมก็วันนี้เอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่าน ได้ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูนะครับผมว่าข้าวแต่ละสายพันธุ์มันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วมีความยากความง่ายแตกต่างกันออกไปนะครับผมเนาะก็ถ้าทำดูแลเป็นดูแลถูกจังหวะนะครับผมมันก็จะได้ข้าวที่ค่อนข้างดูสมบูรณ์ดีนะครับผมก็วันนี้ เอามาอัปเดตสั้นๆให้ดูนะครับผมโอเคครับฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้นำไป ลองดูในแปลงไร่แปลงนาของท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้มหาแหม่งขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ